ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอบพระคุณมากที่มีรางวัลให้กับเพลงมนต์เสียผู้ได้ด้วยวาย ขอบคุณมากครับ
ที่เขาเรียกร้องอะไร ที่เก้าแบงค์ ไม่เคยฟัง
ไอ้เบลหาย
คนท้องโตเรียกว่า
มึงจะช้าหรือเปล่า
ไม่ช้าหรอกแม่เขาขอมาเนี่ย เอาให้แม่ฟังแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หลานก็จะเดิน
คนท้องโตเรียกว่าคน
ไอ้นี่ก็เรียกอยู่นั่นแหละถ้าหลงทางไปทำไง
ไม่หลงหรอกมันไปถูกคนท้องโตเรียกว่าคนมีลูกเฮ้ยมึงตามหลานไปเลยแบบ
กูเบื่อที่อยาก
กูจะร้องเนี่ยมึงพักในนักหนาเนี่ย
ร้องเลยเดี๋ยวพี่ คอยฟัง
อยู่ด้วยนะ คนท้องโตเรียกว่าคนมีลูกคำว่าถูกลูกก็บ่มี คำดีๆ2 ปี3 คนคึ้มฟ้าคึ้มฝนหัวปีท้ายปี เอ๋ยนวลเอ๋ย
มึงร้องอย่างนี้ดีกว่าไอ้บิ๊กรักมึงจังเลย
อ้าวน้องเขาน่ารัก เล่นซะกูลืมเลยนะ
มันยังจะโดนถีบ
เอ๋ย อะไรเอ่ยตัวเล็กเหมือนหมา เล็กเหมือนหมา เล็กเหมือนหมา
แมว
ไม่ใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เล็กเหมือนหมา ไม่มีหรอกว่ะกูว่ามันต้องหมานั่นแหละ
เล็กเหมือนหมา ไม่ใช่
หมาทำไมไม่ตัวเล็ก
เล็กกว่าหมา
อะไรวะ
ลูกหมา ทำไมคิดไม่ได้วะ อะไรเอ่ยเขียวเขียวต้นไม้ เขียวเขียวต้นไม้
เขียวเหมือนต้นไม้ใช่ไหม
ต้นไม้
ไอ้เบลโง่จริง
อะไรอ่ะ
หลอดไฟนู่นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มึงโง่เงี้ยพระถึงหนีไปบวช เอาสินึกให้ดี
กูนึกอะไรไม่ออกเลยเป็นอะไรวะ
เขียวเขียวต้นไม้
อะไรวะ
อ้าว
กูไม่รู้จริงๆ
ต้นไม้ไงควาย เขียวเขียวต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
มีมุ้งเสือแล้วก็มุ้งยุงให้เลือกสองมุ้งแกจะเข้ามุ้งไหน
ไอ้มึงถามแปลก เสือกัดเนี่ยตายเลย
ตาย
แต่ถ้ายุงกัดเนี่ยยังพอรักษาได้เพราะฉะนั้นกูเลิกเข้ามุ้งยุงเข้า
มุ้งยุงเหรอ โอ้ยถ้าเป็นฉันฉันไม่เข้าไปล็อกฉันก็นอนข้างนอกไม่ได้ ไม่จะเข้าไปทำไมวะ อันนี้สุดท้ายแล้วนะเอาให้รู้เลยให้แน่นอนเลย วิ่งฉับฉับตลับติดตูดอะไรเอ่ย
ไอ้เบล วิ่งขับทำท่าอย่างนี้กูรู้เลยหมา
หมาถูกแล้วติดตูด
สลับติดตูด มันทะลึ่งหรือเปล่าสอนรามไม่คิดเลยเฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องเราถ้าคิดดีๆถ้าคิดอย่างกูอะจังไร อะไร
อะไรวะกูไม่รู้จริงมึงเฉลยไปเลยละกัน
ดูปากกูให้ดีๆ หมา
โห